บุกรุกที่อุทยาน
ปัญหาหลักคือความเข้าใจเรื่องแนวเขตไม่ตรงกัน ทั้งรัฐและชาวบ้าน อ้างแผนที่ที่ต่างฝ่ายต่างทำขึ้น ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย
ก็บอกตามตรงว่าแผนที่เดิมที่ทางอุทยานใช้น่ะเป็นแผนที่1 ต่อ 50,000 ซึ่งเมื่อ ขีดเส้นแนวเขตต่างๆมันอาจจะมีการทับซ้อนกันอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนของการใช้เครื่องมือก็คงจะต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ความเข้าใจร่วมกันได้ให้มันชัดเจนครับ
GIS หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้แผนที่แม่นยำและสามารถหยิบข้อมูลมาใช้งานได้จริง โดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศสัดส่วน 1:4,000
เริ่มตั้งแต่สำรวจพื้นที่ลงไปสำรวจในสนาม เก็บข้อมูลในสนาม นำข้อมูลที่ได้ในสนามเนี่ยมาเข้าสู่ระบบสารสนเทศ ให้เป็นฐานข้อมูลที่ใช้ในโปรแกรมทาง GIS
GIS เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัย แต่จะไม่เกิดประโยชน์หากขาดการยอมรับร่วมกันของทุกฝ่าย ปี 2551 มีประกาศจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องการจัดระเบียบที่ดินในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มและอำเภออมก๋อย เพื่อให้เกิดกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐ องค์กรชุมชน และองค์กรพัฒนาเอกชน ในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อวางแผนการอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากที่ดินและป่าไม้
ก็คือทั้งผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านเป็นห่วงว่าถ้าจัดการกันเองเนี่ย มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ ก็อยากจะให้ทาง ฝ่ายปกครอง ตำรวจและก็ป่าไม้เข้าไปดำเนินการด้วย ตรงนี้ขอยืนยันว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านสำรวจพื้นที่โดยใช้เครื่องจับพิกัด GPS เป็นมิติใหม่ของการและรับรู้ร่วมกัน เพื่อให้แผนที่ที่ทุกฝ่ายใช้อ้างอิงอยู่บนฐานข้อมูลชุดเดียวกัน
ที่ 2045641
เป็นไร่ถาวรนะครับเนาะ
ไร่ตัวนี้ไร่ถาวรละ
ไร่ถาวรประเภทใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยแนวขอบเขตระหว่างเขตป่ากับพื้นที่ทำกินมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่มันไม่มีการจัดพิกัดอะไรพวกนี้เนาะก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อย
คือจะเดินในลักษณะขอบเขตพื้นที่ทำกินกับพื้นที่ป่า เพื่อไม่ให้มีการบุกรุกกันไม่ให้มีการขยายเพิ่มครับ สมมุติว่าถ้าเจ้าหน้าที่มาเดินเองก็ทำได้ แต่ทางคณะทำงานนะครับ อยากจะให้ ผู้นำชุมชน หรือว่าเจ้าของแปลงพื้นที่มาดูขอบเขตร่วมกัน คือมันจะเป็นการแบ่งเขตการเขตให้ชัดเจน
ภาพรวมๆแล้วชาวบ้านก็สบายใจครับจริงๆแล้วมันก็ ไม่ ชาวบ้านทุกคนมันก็รักป่าเหมือนกันเนาะเขาก็ไม่บุกรุกแล้วล่ะแต่ ถ้ามีโครงการนี้มาช่วยก็เป็นโอกาสที่ดีของชาวบ้านเนาะ
นำเข้าข้อมูลและพิกัดลงในโปรแกรมเพื่อประมวลภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินในแต่ละพื้นที่
อย่างแผ่นแรกเป็นภาพถ่ายทางอากาศแผ่นใสแผ่นที่2สีชมพูนะครับก็จะเป็นข้อมูลแปลงที่ดินเราจะทำการเก็บข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่าในแปลงแต่ละแปลงเนี่ยมีการถือครองโดยใครนะครับ
ก็ถือว่าข้อมูล GIS เป็นข้อมูลที่ใหม่แล้วก็มีความสมบูรณ์มีข้อมูลที่ตรงกันคงต้องใช้ความเชื่อมั่นของทุกคนนั่นแหละว่าทุกคนเชื่อมั่นในระบบของข้อมูลนะครับก็คิดว่าเครื่องมืออย่างนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพในการที่จะบริหารจัดการพื้นที่ได้
ก็แปลง62
เออแปลงที่62เนี่ย
แผนที่ GIS ช่วยแก้ปัญหาให้กับชุมชนได้อย่างไร มีกรณีตัวอย่างที่ลุ่มน้ำแม่เตี้ยแม่แตะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ลุ่มน้ำแม่เตี้ยแม่แตะมีความขัดแย้งระหว่างคนบนดอยกับคนพื้นราบมาอย่างยาวนานแต่หลังจากหันมาพูดคุยสร้างกลไกกรรมการลุ่มน้ำจัดการร่วมและสำรวจแนวเขตร่วมกับอุทยานแห่งชาติออบหลวง